ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือข่าวสั้นในส่วนของ Samsung Galaxy Z Fold 4 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลุดสเปคออกมานะครับ มีคนทำ render ออกมาอีกแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวมาฟังกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอหลักนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับ และหน้าจอที่ขยายออกมานะครับ จะมีอยู่ที่ 8.2 นิ้วนะครับ ใหญ่กว่าตัวเดิม จะใช้ Dynamic AMOLED 2X ทั้ง 2 จอเลยนะครับ Refresh Rate เขาบอกว่าจะมีอยู่ที่ 160 เฮิรตซ์จัดมาเต็มทีเดียวเลยนะครับ จอเป็นแบบ HDR 10 Plus ตัวนี้เขาบอกว่ามีความสว่างอยู่ที่ 1,500 nit โอ้โห สู้แดดได้สบายเลยนะครับ ในการใช้กลางแจ้งนะครับ ครับ ในส่วนของชิปนะครับ จะใช้ Snapdragon 895 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มาใหม่แรงทีเดียวเลย ในส่วนของกล้องนะครับ เขาบอกว่าจะใช้คล้ายๆกับ S21 นะครับ ก็คือ 108 ล้านพิกเซลนะครับ แรมให้มาอยู่ที่ 14 จิก ROM ให้มาเริ่มต้นอยู่ที่ 256 จิก และแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับ ครับ ตัวนี้เขาบอกว่าก็จะใช้ปากกาได้นะครับ เหมือนโน้ต 20 เลย ก็เป็นอะไรที่พัฒนานะครับ มาจากตัวเดิมนิดเดียวนะครับ ในส่วนของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มแรมหรือเพิ่มกล้องให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ ก็จะมานำเสนอให้ฟังนะครับ ในส่วนของ Galaxy Z Fold นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Samsung นะครับที่พัฒนาให้จอใหญ่ขึ้นใช้ได้พร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ